สวัสดีครับ ผม Bundit Ungrangsee ผมเพิ่งได้ดูสารคดีชุดใหม่ของวอร์เรน บัฟเฟตที่เล่าประวัติชีวิตของเขา และวอร์เรน บัฟเฟตเล่าจากปากของเขาว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเขาที่สำคัญที่สุดคืออะไร เรื่องราวมีอยู่ว่าวอร์เรน บัฟเฟตเล่าว่าวันหนึ่งพ่อของบิล เกตส์เชิญเขาไปทานข้าวที่บ้าน แล้วบอกว่าให้บิล เกตส์กับวอร์เรน บัฟเฟต แยกตัวกันต่างคนต่างเขียนเคล็ดลับความสำเร็จที่สำคัญที่สุดของเขาเลยลงไปในกระดาษ โดยไม่ต้องปรึกษากัน เมื่อสองคนเอาผลลัพธ์มาเปรียบเทียบกันสองคนเขียนเหมือนกันอย่างน่าทึ่ง คือคำว่าโฟกัส โฟกัสหรือความจดจ่อ โฟกัสหรือการมีสมาธิกับสิ่งที่คุณต้องการกับอะไรที่เป็น passion ของคุณ นี่แหละครับผมการันตีได้คือความลับของความสำเร็จ ตอนผมสร้างตัวขึ้นมา จากการที่เป็นเด็กชายธรรมดาคนหนึ่งในประเทศไทยนะครับ เพื่อที่จะสร้างตัวและมีวินัยในการเป็นบุคคลระดับโลกในด้านใดด้านหนึ่ง ด้านที่ผมเลือกคือการเป็น conductor ของวงออเคสตราในระดับโลกนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้วินัยอย่างสูง และสิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือโฟกัส ผม confirm เลยว่านี่คือเคล็ดลับความสำเร็จที่สำคัญที่สุด และเคล็ดลับของการโฟกัสนะครับ ก็คือคุณจะต้อง say no to many things เป็นสิ่งที่ Steve Jobs สอน ก็คือคุณจะต้องปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปให้หมด ตัดเสียงรบกวนออกไปให้หมด อะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆ เอาออกไปให้หมด อะไรที่มันไม่ใช่ดีที่สุด เอาออกไปให้หมด ให้มันเหลือสิ่งที่สำคัญอยู่ในข้างหน้าคุณเท่านั้น ขอให้พรครับ สวัสดีครับ